เข้ามาในวัดศรีคุณเมืองนะครับ มาจอดรถไว้ในวัดนะครับ ค่าจอดก็คือ หยอดตู้บำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ค่าจอดรถ ขึ้นไปไหว้พระจักหน้อยนะครับ วัดศรีคุณเมืองนะครับ ไปไหว้พระสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ มาหนองคายทั้งทีนะครับ ก็ต้องมาให้ถึงที่นะครับ ก็คือวัดโพธิ์ชัย วัดโพธิ์ชัยใกล้ไกลเขาลือ เป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจของไทย ไทยอีสาน <laughs> ของสองริมฝั่งโขงนะครับ มาไหว้หลวงพ่อพระใสนะครับเนาะ มาหนองคายต้องมาวัดพระศุกร์ คือวัดศรีคุณเมืองนะครับ แล้วก็วัดโพธิ์ชัยนะครับ วัดหลวงพ่อพระใสนะครับ พระศุกร์พระเสาร์ พระศุกร์กับพระใสครับ ขึ้นไปไหว้นะครับ ขึ้นไปกราบสักการะครับ ก็ต้องมาไหว้ตรงนี้กันนะครับเนาะ ก่อนที่ขึ้นไปถึงโบสถ์นะครับ ครับ หลังจากนมัสการพระพุทธรูปแล้วนะครับเนาะ พุทธศาสนิกชนก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ สมกับเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายเฮานะครับเนาะ วัดโพธิ์ชัย วัดหลวงพ่อพระใสครับ วันธรรมดาอาจคนอาจสิบ่หลายครับ แต่ว่าก็เดินทางมาบ่ขาดสายนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปบนศาลานะครับ ขึ้นไปบนโบสถ์นะครับ สาธุ บนศาลานะครับ บนโบสถ์นะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปสักการะไหว้สักการะก่อนนะครับ นี่คือภายในโบสถ์หลวงพ่อพระใสนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายกราบไหว้บูชานะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ มีภาพศิลปะนะครับ หมายถึงการแต่ละภาพมีความหมายถึง ความเป็นมาของพระพุทธศาสนานะครับ และก็คติธรรมต่างๆนะครับ ร่มเย็นร่มรื่น ครับ วิจิตรสวยงามมาก อยากจะบูชานะครับ ได้มาทั้งทีแล้วกับ บูชา พระประธานนะครับ แต่ว่าที่มาบูชาพระประธาน สักองค์หนึ่งไป กราบไหว้บูชานะครับ